พื้นที่บริเวณวัดมหาธาตุวรวิหาร เป็นที่ตั้งของศาสนสถานประจำเมืองราชบุรีมาตั้งแต่แรกเริ่มสร้างเมืองราชบุรีในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองราชบุรีสืบเนื่องมาหลายยุคหลายสมัย จวบจนปัจจุบัน ทำให้พื้นที่วัดมหาธาตุวรวิหาร ปรากฏร่องรอยของศาสนสถานที่สร้างตามความศรัทธาและแบบแผนทางสังคมในแต่ละยุคสมัยมีสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมหลากหลายรูปแบบในพื้นที่เดียวกัน อันแสดงถึงพัฒนาการของเมืองราชบุรีได้อีกทางหนึ่ง วัดมหาธาตุวรวิหาร ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองราชบุรี เลขที่ เจ็ด ถนนเขางู ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี อยู่ทางฝั่งด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำแม่กลอง ในบริเวณที่ไหลผ่านตัวอำเภอเมืองราชบุรี อาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับถนนเพชรเกษม ทิศใต้ติดต่อกับวัดเขาเหลือ ทิศตะวันออกติดต่อกับแม่น้ำแม่กลอง และทิศตะวันตกติดต่อกับถนนเขางู วัดมหาธาตุวรวิหาร ถือได้ว่าเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรี เดิมเรียกว่าวัดหน้าพระธาตุบ้าง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุบ้าง ตั้งอยู่เกือบใจกลางเมืองราชบุรี ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด เมื่ออิทธิพลจากเขมรได้แพร่ขยายเข้ามาในพื้นที่เมืองราชบุรี ปรากฏการสร้างศาสนสถานขึ้นบริเวณใจกลางเมือง เพื่อให้เป็นศูนย์กลางตามคติความเชื่อเรื่องจักรวาล ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ได้มีการสร้างพระมหาธาตุ เป็นเจดีย์ทรงปรางแบบอยุธยาขึ้นเป็นประธานของวัด และมีการสร้างพระปรางบริวารขึ้นด้านข้างด้านละหนึ่งองค์ และด้านหลังหนึ่งองค์ รวมเป็นสามองค์ และมีคูหาเชื่อมต่อกับปรางประธาน มีเจดีย์มุมอยู่ทั้งสี่มุม เป็นเจดีย์ก่ออิฐฐานแปดเหลี่ยม และมีระเบียงขดล้อมรอบ พระปรางค์มีลักษณะเป็นปรางค์ก่ออิฐถือปูน ประกอบด้วยปรางค์ประธานขนาดใหญ่สูงประมาณ สามสิบสี่ เมตร และปรางค์บริวารสูงประมาณ สิบแปด เมตร ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ซึ่งเป็นฐานก่อด้วยศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างประมาณ สามสิบสาม เมตร โดยรอบฐานปรางค์มีกำแพงกันดินก่อทับด้วยศิลาแลง ล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยม ปรางประธานหันหน้าทางด้านทิศตะวันออก ด้านหน้าเป็นมุขโถงยื่นออกมา มีคูหาเชื่อมต่อกับเรือนธาตุ อีกสามด้านเป็นซุ้มจารนำประดิษฐานพระพุทธรูปประทับยืน ด้านหน้ามีซุ้มบันแถลงประดับลวดลายปูนปั้นทุกด้าน ทรวดทรงของปรางประธานเป็นเจดีย์ทรงปรางที่มีปริมาตรใหญ่ และเรือนธาตุมีคูหาสามารถเข้าไปได้ เป็นลักษณะของปรางในศิลปะอยุธยาตอนต้น ส่วนของวัสดุและเทคนิคการก่อสร้าง ยังปรากฏโครงสร้างและลักษณะสำคัญของปรางในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นอย่างชัดเจน ได้แก่ การใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุก่อสร้างส่วนฐานปราง ในส่วนของชั้นเรือนธาตุขึ้นไป ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่ อันเป็นวิธีใช้วัสดุที่พบเสมอสำหรับการก่อสร้างปรางประธานขนาดใหญ่ในช่วงศตวรรษแรกของกรุงศรีอยุธยา ข้อมูลประติมากรรมปูนปั้น ซุ้มเรือนธาตุด้านทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันตกเป็นซุ้มหลอก ลักษณะเป็นซุ้มลดทรงบันแถลง ภายในซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นนูนสูงประทับยืนบนฐานบัว แสดงปางประทานอภัยเหมือนกันทั้งสามซุ้ม หน้าบันซุ้มโดยรวมแล้วแต่ละด้านจะทำซ้อนเป็นสองชั้น หน้าบันหลักจะเป็นภาพเล่าเรื่อง ส่วนชั้นบนมักเป็นรูปเทวดา กรอบหน้าบันเป็นแบบนาคสะดุ้ง มีใบระกาหรือครีบโครงประดับโดยรอบ หน้าบันด้านทิศตะวันออก หน้าบันหลักด้านล่างชำรุด เหลือเฉพาะส่วนบนเป็นภาพครุฑยุดนาค ด้านข้างมีภาพดอกไม้ หน้าบันกรอบบนเป็นภาพพญายักษ์มีหลายเศียร สี่กร เหยียบอยู่บนบ่ายักษ์บริวารที่อยู่ด้านข้าง สันนิษฐานว่าเป็นภาพทศกัณฐ์ หน้าบันซุ้มคูหา หรือมุขด้านทิศตะวันออก เป็นภาพพุทธประวัติตอนเจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดพระเมาลี หน้าบันด้านทิศใต้ เป็นภาพพระพุทธประวัติตอนเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ ด้านบนสุดของภาพเป็นภาพฉัตรทิพย์ ทำเป็นภาพฉัตรสามชั้น หน้าบันบนเป็นรูปครุฑยุดนาค หน้าบันด้านทิศเหนือ ในภาพมียักษ์ยืนถือตรีศูล ด้านข้างมีกุมาร มือถือแส้ ยืนอยู่ใกล้หัวม้าและหัวช้าง หน้าบันบนเป็นรูปฤาษีนั่งขัดสมาธิ หน้าบันด้านทิศตะวันตก ปัจจุบันเป็นหน้าบันแบบฉาบเรียบ